สวัสดีครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สมัยนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย เรื่องมันมีอยู่ว่ามีพี่สาวคนหนึ่ง ได้ลงทุนซื้อการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นมาเปิดร้านให้เช่า เงินที่ได้มานั้นพี่สาวบอกว่าแกได้ไปขอพ่อว่าเอามาลงทุน แต่แกไม่ได้บอกพ่อว่าเอามาลงทุนทำอะไร เวลาผ่านไปประมาณ1 เดือน แกก็ทำกำไรจากการร้านเปิดการ์ตูนมังงะก็ตกประมาณเดือนละ 7-8,000 บาท ซึ่งสมัยเมื่อ 20 ปีก่อนนั้นถือว่าได้กำไรดีมาก สำหรับร้านหนังสือที่เปิดใหม่แบบนี้ เพราะคนยังไม่ค่อยรู้จักกัน ผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน เมื่อเด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียน และก็ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเช่าที่ร้านนี้ ก็จะบอกปากต่อปากกันไปเรื่อยๆ จนทำให้ร้านหนังสือมังงะของพี่สาวนั้น เป็นที่รู้จักจำนวนมาก แต่สิ่งที่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อพ่อของพี่สาวคนนี้ได้เดินทางมาเพื่อจะดูธุรกิจของลูกสาว เป็นร้านเช่าการ์ตูนจึงเกิดไม่พอใจ แล้วตะคอกด่าทอลูกสาว นี่พ่ออุตส่าห์ลงทุนกู้ธนาคารมาเป็นแสนๆเพื่อจะให้แกเปิดธุรกิจ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ธุรกิจอะไรของแก เป็นร้านขายการ์ตูนญี่ปุ่นนี่นะ มันจะได้กำไรเท่าไหร่กัน พอแกพูดจบลง แกก็เลยจับการ์ตูนทั้งหมดทุ่มออกไปหน้าร้าน แล้วจุดไฟเผาทิ้ง ด้วยอารมณ์โมโหของแก แกเลยไม่รับฟังคำอธิบายจากลูกสาวของแกเลย จนทำให้พี่สาวก็รู้สึกเสียใจเข้าไปร้องไห้อยู่ในห้องเช่า ในร้านเช่าการ์ตูนแห่งนั้น ช่วงเย็นของวันนั้น หลังจากที่ผมได้กลับมาจากโรงเรียน ผมก็ได้เห็นรถกู้ชีพกู้ภัยจำนวนมาก และรถตำรวจ มาจอดอยู่หน้าร้านของพี่สาวคนนั้น ความสงสัยของผมก็เกิดขึ้น ผมจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ ได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่า พี่สาวที่เป็นเจ้าของร้านเช่าหนังสือนี้ ได้ผูกคอตายอยู่ใต้บันได เมื่อผมได้ยินอย่างนั้น น้ำตาผมก็รู้สึกจะไหลออกมา มันรู้สึกหดหู่ใจมาก จนทำให้ผมนั้นต้องเดินเข้าบ้านไป 3 วันผ่านมา ก็มีเหตุที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านที่อยู่ทาวน์เฮาส์ติดกันกับร้านเช่าหนังสือของพี่สาว เล่าให้ฟังว่าทุกคืนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นในห้องเช่าหนังสือที่พี่สาวผูกคอตาย แล้วก็ยังมีคนเคยเห็นพี่สาวเดินขึ้นเดินลงบันไดในห้องเช่าห้องนั้น เพราะว่าห้องเช่าห้องนั้นมันเป็นกระจกใสสามารถมองเห็นข้างในได้ แต่ที่พีคสุดก็คือมันเกิดขึ้นกับผมเอง หลังจากที่ผมซ้อมบอลเสร็จตอนนั้นก็จะกลับบ้าน เวลานั้นก็ประมาณ 2 ทุ่มได้ เมื่อผมกลับมาผมก็ต้องเดินผ่านร้านเช่าหนังสือแห่งนี้ ด้วยความสงสัยผมจึงมองเข้าไปในร้านเช่าหนังสือแห่งนั้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือ เห็นร่างของผู้หญิงห้อยลงจากราวบันไดแห่งนั้น คอตกผมยาวปกหน้า แล้วก็ร่างนั้น หมุนไปหมุนมา อยู่ตรงราวบันไดนั้น ด้วยความสงสัย ผมจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้ พระเจ้า เป็นไปได้เหรอนี่ สิ่งที่ผมเห็นคือ เป็นร่างของพี่สาว ที่ผูกคอตาย ที่ห้อยลงมาจากราวบันไดแห่งนั้น แล้วร่างนั้นก็พงกหัวขึ้นมา แล้วจ้องมองที่หน้าของผม หลังจากนั้น จอผมก็ได้ ดับลงทันที พอผมฟื้นมาอีกที ก็อยู่บนรถกู้ชีพแล้ว สวัสดีครับ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผม เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา